ถึงแล้วนะคะ ถึงแล้วนะคะ ฮัลโหล คนหล่อ นี่ครับ ขอบคุณคนบ้าเลยนะคะ คาราวานค่ะ สวยมากเลยนะคะ สวยมากเลยนะคะ ดูโซฟาค่ะ
I don't know where.
ทีวี It's fine honey. กระเป๋าว่า กระเป๋าสี่ ครัวก็สวยนะคะ เอาของ เอาผ้าห่มมาด้วยเนาะ ของกินเต็มเลยนะคะ ดูนะคะหม้อหุงข้าว ไอ้ต้องเอาหม้อหุงข้าวมาด้วยนะเนี่ย เขาบอก ของกินเต็มเลย อันนี้ ห้องเด็กๆนะคะ ห้องเด็กๆ ห้องเด็ก อันนี้คืออะไร อุ๊บอ๋อ ที่ใส่เสื้อผ้าได้นะคะ อันนี้ตู้ใส่ของได้นะคะ เรามาพักกันที่บ้านคาราวานคาร์นะคะ
I go park my car.
โอเค เข้ามาเป็นห้องอาบน้ำนะคะ ห้องน้ำ อะไรครับลูก
He look, Mommy, he look under the bed and he fell out.
เหรอ น้องเข้าไปใต้เตียงเหรอ เบบี้ตกลงแล้วหนูนอนห้องนี้กับป๊าป๊าเหรอลูก หนูนอนห้องนี้กับป๊าป๊าใช่ไหม มีชั้นวางของ ใส่ของได้ค่ะ ตู้ใส่ของ ปิ้ว อันนี้เหมือนโต๊ะเครื่องแป้ง ใส่เสื้อ You go there. You go hide. Go, go, go. เขาฟังเบบี้ไปไหนฟัง
ไม่
Baby ไปไหนพาแพทริก Baby อยู่ไหนลูกอ่ะหนูกลัวเหรอหนูกลัวออกมาลูก
I in here in your bed.
อ่ะไหน
On your bed.
ทางแคบโอ้โอ้เสื้อมามิอ๋อเขาฟังอยู่ใต้นั้นเหรอครับลูก
No.
แต่มันเข้าไปอาเจ๊เอ
Mommy, you have to be quiet about Papa.
เอามีที่เอามีที่รีดผ้าด้วย ระวังหัวนะลูก ใหญ่นะพี่กอย เหนื่อย เดี๋ยวจะวันนี้แดดสวย แดดสวยมากเลย เรามาพักผ่อนมีบ้าน บ้านคาราวานเต็มเลยฮะ ใกล้กับบ้านพักทหารเมื่อก่อนที่มาอยู่ที่นี่เนาะ ใกล้กันนะคะ ขับรถ10 นาทีถึง เมื่อกี้สามีเข้าไปในค่ายทหารมาไปหาเพื่อนมั้ง
Wait, Mommy.
เราทางแคบแล้วหนูให้น้อง หนูปิดประตูสิลูก ปิดประตูดิ
I have to go in.
เขาฟังครับอยู่ say bye bye ก่อนครับลูกนี่ ฟังครับมานี่ก่อน
Bye bye. Bye bye.
Bye bye ครับ บ้านพัก
Hee.
บ้านพัก บ้าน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 รถลูก หนูบอก ดิ
One road, one road, in the color one.
ไม่ใช่รถลูก บ้าน บ้าน
บ้านบ้านบ้าน
บ้านรถเรามาพัก
บ้านรถ
เรามาพักผ่อนบอกดิ
บ้าน พังก่อน
มาพักผ่อนเนาะ
ครับ
Holiday
มันไม่รู้
Yes คุณ off 2 week, yeah,
Yeah.
for put something on.
I see. I'm gonna hide.
Where your bed? Where your bed? Where your bed?
I'm here. Here.
Yeah, you sleep with who?
You.
Sleep mommy.
Yeah.
ฟังข้าวเสร็จนอ นกับป๊าป๊าใช่ไหมครับลูก
Daddy.
สวยอะบ้าน
Mommy, we can go here.
สวยนะ
Mommy, we can name.
อุ้ย ทางเดินนิดเดียวเองอะ
Mommy, Mommy, Mommy,
ห้องน้ำอาบน้ำ สบายเลย
Mommy, we can name him Bab. We can name him Toby.
ไปไป หรอป๊าป๊าเหรอลูก เดี๋ยวมามีจะทำไอ้นี่มามีหิวข้าวมากเลย
Or we can make him Daddy, Daddy.
อ๋อโอเคป๊าป๊าลูก น้องแพมเพิร์เต็มป่ะฟังนั่งลงสิลูก นั่งดิ โอ้ยจ้าโอเค บ๊ายบาย
Bye.
บ๊ายบายบ๊ายบาย เดี๋ยวให้พี่กอยมาดูนะลูกเนาะบาย
Bye.